พี่เฉโปพี่เฉโปเมื่อคืนเด็กๆฟังเรื่องผีมาน่ากลัวมากเลยอยากจะเล่าให้ฟังฟังเปล่า
ไม่ฟัง
ฟังหน่อย
กูขี้เกียจฟัง
นิดนึง
อ่าไหนมึงเล่ามาดิ
เอองั้นงั้นผมไปก่อนนะครับ
เอ้ยจะไปไหนเล่าอยู่ฟังด้วยกันก่อนเด้
เฮ้ยไม่เอาครับผมผมกลัว
พี่จอยกลัวผีเหรอ
เออแม่งกลัวผีเล่าเลยให้แม่งอยู่ด้วยมึงนั่งเลยนะไอ้จ๋อยเดี๋ยวถ้าลุกกูต่อยเลยนะ
โอ้ย
มีชายคนหนึ่งเขาขับรถไปต่างจังหวัดคนเดียวตอนดึกๆบนบนบน ระหว่างขับรถมีเงาตะคุ่มตะคุ่มที่กระจกข้างรถแต่ก็ไม่เห็นว่ามีอะไร พอหันไปมองเท่านั้นแหละ
มึงจะกระแทกเสียงทำเฮียอะไรเนี่ยโว้
เฮ้ย
ไอ้เฮียนี่ก็ตกใจดีเลยเหลือเกิน
ด้วยความกลัวเขาก็เลยเหยียบคันเร่งมิด หวังจะไปจากตรงนี้ให้ไวที่สุดจากนั้นพักหนึ่งเขาก็ยังรู้สึกว่ามีเงาตะคุ่มตะคุ่มตามมาอีกและเมื่อหันไปมองกระจกข้างเขาก็ไม่เห็นอะไร
อะไรเหรอครับอะไรทำทำไมเขาไม่เห็นอะไรเลยล่ะครับ
มึงจะกลัวเฮียอะไรนักหนาเนี่ยไม่เห็นก็คือไม่มีอะไรไง
เขาจึงขับรถต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทันใดนั้นเอง
เฮ้ยไม่เอาแล้วผมไม่อยู่แล้ว
มึงนั่งเลยจ๋อยเดี๋ยวกูต่อยล่วงเลยกลัวเฮียอะไรแค่เด็กกระแทกเสียง
เขาได้ยินเสียงกอบแกบกอบแกบ กอบแกบเขาจึงหันไปมองกระจกข้างแล้วเขาก็พบว่า
อะไรครับน้องเด็กเขาพบอะไรครับ
เขาก็พบว่ามีคุณยายคลานตามรถมาไล่กัดยางล้อรถอย่างไม่ลดละเขาจึงเหยียบไปเกือบสองร้อยเพื่อหนีคุณยายสักพักหนึ่งคุณยายก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยและเขาเองก็ไม่พบคุณยายอีกเลยเป็นอันจบเรื่องนี้บรือบรือ
โอ้ยไม่เอาแล้วน่ากลัวมากเลยครับผมไม่อยากฟังแล้ว
นี่น่ากลัวแล้วเหรอวะ
ไม่น่ากลัวเหรอพี่เฉโป
น่ากลัวเฮียอะไรเป็นกูนะกูลงจากรถเอาไม้ไปไล่หวดยายแล้วเฮียมาไล่กัดยางทำเฮียอะไรปัญญาอ่อน
โอ้ยนี่ก็เถื่อนเหลือเกินผีก็ยังจะตี